ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่อยู่ในใจคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ หัวข้อน่าสนใจเช่นเคยนะครับวันนี้นะ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดเขารู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ Justice ไม่ธรรมดา ใบแรกมาก็จะได้รับความยุติธรรมกันเลยนะครับ อาจจะเป็นความรักที่สมดุล balance สมดุลดีคุณรักเขาเขารักคุณ คุณชอบเขาเขาชอบคุณ หรือมีใจห่วงกันแบบนี้นะครับ มีความเป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ โอ้8ถ้วย Eight of Cups ต่างคนต่างมีภาระ ต้องทำหน้าที่ของตัวเองกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ราชาไม้เท้า King of Wands เอ้ย มีความก้าวหน้าเฮ้ย มีความก้าวหน้านะ ชีวิตส่วนตัวจะมีความก้าวหน้ากันทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคุณและเขาต่างมีความก้าวหน้าในวิถีของตนเอง โอ้โห3ถ้วยยินดีด้วย Three of Cups 3ถ้วยจะมีความยินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ยินดีแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower ใบนี้ตีความได้ว่าจะเกิดสิ่งดีๆแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันก็ได้เพราะเมื่อกี้มี3ถ้วยเป็นความโชคดียินดีแบบกระทันหันก็ได้นะครับหรือในบางท่านนะอาจจะมีโอกาสนะตีความอีกอย่างหนึ่งบางท่านจะมีโอกาสได้ซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็ โอ้สบายใจได้เลย4เหรียญ Four of Pentacles มีรายได้มีเงินเข้าเก็บเงินอยู่ หรือบางท่านเป็นช่วงที่อยากเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้ไม่อยากสุงสิงสังคมไม่อยากปาร์ตี้อะไรแบบนี้เบื่อเบื่อการปาร์ตี้เบื่อเบื่อสังคมซึ่งจะทำให้มีเงินเก็บมากขึ้นก็ดีนะครับแล้วก็Judgment จะได้สิ่งที่รอคอยนะครับโชคดีแบบฟ้าประทาน คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ผมว่าเขาคิดตรงกับคุณใจตรงกันแน่ๆเลย ต่างคนต่างมีภาระที่ต้องทำตอนนี้แต่ก็จะมีความยินดีร่วมกันเกิดขึ้นนะ5 6ถ้วย Six of Cups สอดคล้องกับหัวข้อนี้เป๊ะเลย เขารักและหวังดีกับคุณนะครับนะ ซึ่งคุณก็รักและหวังดีกับเขาเช่นกันต่างฝ่ายต่างหวังดีซึ่งกันและกันไม่ธรรมดาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะความสัมพันธ์นี้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเคยเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าปัจจุบันนี้ยังดีอยู่แล้วก็ โอ้ The Moon ตัวไกลใจห่วงหรือเปล่าระยะห่างทางไกลกันหรือเปล่าคิดถึงกันหรือเปล่าแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆแล้วก็ อาจจะเกิดความกังวลได้บ้างแต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายหรอกชีวิตคุณทั้งคู่กำลังดำเนินไปในทางที่ดีนะครับคนในใจคุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้The Empress บอกแล้วไม่ต้องกังวลพูดไปไม่ทันขาดคำคุณสำคัญมากๆสำหรับเขานะครับสบายใจได้แล้ววันนี้มาขยายความกันนะคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ต้องบอกตามหน้าไพ่ให้สบายใจเลยว่าคุณคือหนึ่งในใจเขาที่สุดตอนนี้แล้ว The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับนะ ส่วนใบอื่นๆก็บ่งบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือบางท่านไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่มีจิตใจคิดถึงกันเสมอนะครับมีความห่วงหาอาทรมีความห่วงใยให้กันตลอดเวลาเรียกว่าเวลาว่างหรือเวลาใดก็แล้วแต่นะจะมีความคิดถึงกันนึกถึงกันเป็นห่วงกันป่านนี้เธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครนะสุขสบายดีไหมเจ็บป่วยหรือเปล่าอากาศเป็นยังไงฝนตกไหมอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งดีในการคิดถึงกันแต่ก็ขอให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกสักนิดนึงบางทีอาจจะทำให้เกิดความกังวลได้หรือการคิดในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดแบบนี้นะครับ ภาวะทั่วไปตามดวงชะตาตามหน้าไพ่เราก็ต้องทำนายตามตรงว่า ทุกสิ่งช่วงนี้จะเกิดดำเนินไปได้ตามปกติ The Justice ใบนี้บ่งบอกได้ว่าเหตุการณ์จะได้รับความถูกต้องได้รับความยุติธรรมหมายความว่าจะได้รับสิ่งที่ควรจะได้จะเกิดสิ่งที่ควรจะเป็นทำอะไรจะได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณจะได้สิ่งดีแน่นอนแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะในสถานะใดก็แล้วแต่จะดำเนินไปแบบที่ควรจะเป็นไม่ต้องห่วงนะครับตาชั่งเท่ากันสองข้างได้รับความยุติธรรมในชีวิตแน่นอนแล้วก็ ช่วงเวลานี้อาจจะต่างคนต่างต้องดำเนินชีวิตไปตามภาระของตนเองไม่ค่อยมีเวลาให้กันจะมาเจอกันก็ไม่ง่ายนักบางทีคลาดกันไปคลาดกันมาคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งแบบนี้หรือบางท่านบางคนอาจจะกำลังหันหลังให้กับอะไรบางอย่างเช่นภาระเก่าๆงานเก่าๆหรือมีการย้ายงานเปลี่ยนงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงขอให้เชื่อมั่นว่าจะพาไปสู่สิ่งที่ดี ดีแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องภารกิจส่วนตัวเรื่องการงานส่วนตัวคุณจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีฝั่งเขาก็จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีเช่นกันนะครับดีแน่นอน3ถ้วยมีความเฉลิมฉลองมีความยินดีไม่ว่าจะยินดีส่วนตัวหรือยินดีร่วมกันก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะสิ่งใดก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้จะมีความยินดีเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันใจด้วยเรียกว่านับจากที่คุณได้ดูคลิปนี้ไปอีกไม่นานจะเกิดความยินดีเกิดขึ้นหรือในบางท่านเกิดความยินดีณช่วงเวลานี้แล้วด้วยซ้ำนะครับการดูดวงพลังงานรวมแบบนี้สามารถมีความคลาดเคลื่อนทางเวลาได้เป็นเรื่องปกติที่แน่ๆจะมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาหรือยินดีร่วมกันแบบนี้เลยนะครับ และช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาดีของการเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับท่านที่กำลังริเริ่มนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าใครเคยมีปัญหาการเงินจะคลี่คลายได้จะพบทางสว่างพบทางออกค่อยๆฟื้นตัวได้ส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะหมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อสังคมเบื่อการปาร์ตี้เบื่อการสังสรรค์อยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆซึ่งก็นับเป็นผลดีเพราะมันไม่เปลืองนะไม่เปลืองเงินไม่ต้องเปลืองสุขภาพนะได้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองอยู่เป็นเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขสบายดีไม่แปลกถ้าคุณจะเบื่อสังคมเบื่อการสังสรรค์เบื่อการปาร์ตี้ช่วงนี้ขอให้คุณใช้ชีวิตส่วนตัวให้มีความสุขนะครับความสุขสงบคือความสุขที่แท้จริงนะฝากไว้ให้คิดนะครับแล้วก็คุณจะได้สิ่งที่ควรได้จะมีโชคดีฟ้าประทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือในเรื่องความสัมพันธ์คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดยังไงอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาใจตรงกับคุณมีโอกาสที่เขากับคุณจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นโดยลำดับย้ำว่ามากขึ้นโดยลำดับต่อให้ไม่ค่อยได้เจอกันมีความคิดถึงกันห่วงกังวลกันดังกล่าวแต่มันจะดีดีแน่นอนเพราะต้องย้ำกับใบนี้เลยว่าในสายตาเขาในความรู้สึกของเขาเขามองคุณดีมากเขาชื่นชมเชิดชูคุณมากคุณคือที่หนึ่งในดวงใจของเขาเลยนะครับถ้าไม่นับเรื่องครอบครัวส่วนตัวพ่อแม่พี่น้องคุณคือคนสำคัญที่สุดของเขาอีกคนหนึ่งเลยเรียกว่าชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้แม้แต่คุณเองก็ขาดเขาไม่ได้ผมทำนายแบบนี้ตามหน้าไพ่มองแล้วว่าคุณต่างเป็นคนสำคัญของกันและกันแล้วมันน่าชื่นใจต้องหยิบ3ถ้วยออกมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการการันตีว่าจะมีความยินดีเกิดขึ้นร่วมกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะช้าเร็วจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจนะครับพลังงานวันนี้ดีอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงการเป็นคู่รักคู่ครองที่ชัดเจนมากนักแต่ผมมองว่าไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันอยู่ในสถานะใดคนที่อยู่ในใจของคุณมองคุณในแง่ดีมากคิดถึงคุณมากและอยากเจอคุณแม้จะยังไม่ได้เจอกันง่ายๆแต่ต่างคนต่างมีใจให้กันมีความคิดถึงห่วงใยกันอยู่เสมอเขาคนนี้คิดดีหวังดีต่อคุณนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้2เหรียญ Two of Pentacles ยังคงต้องใช้ชีวิต balance สมดุลจัดการชีวิตให้ดีนะครับอย่าให้สิ่งใดเป็นความสุดโต่งอย่าหนักไปอย่าเบาไปอย่ามากไปอย่าน้อยไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินไปตอนนี้มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีถูกที่ถูกคนถูกเวลาแล้วขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งดีๆต่อไปเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นของคุณรักคุณมีความปรารถนาดีต่อคุณซึ่งคุณก็ปรารถนาดีต่อเขาความสัมพันธ์นี้จะยังดำเนินไปได้ดีนะครับ balance ให้ดี keyword คือ balance ให้ดีแล้วจะได้สิ่งดีๆร่วมกันมีความยินดีร่วมกันแน่นอนนะครับดวงดีแล้วรับไว้นะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ